สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมู เจ โอ ทู Official นะพี่น้องเนาะ อ่า วันนี้เจ๊หมูกาเดินทางมา จังหวัดเลยนะคะอำเภอนาด้วง อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะคะ เดินทางมาเบิงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง มาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเหลืออีกอยู่ อ่ายี่สิบกิโลเนี่ยพี่น้องยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบหกโลนะคะ เจหมูกับมาคำออกมาคำกับมาคำเดี๋ยวออกมาจากอุดรบ่ายสามพี่น้อง ออกมาจากอุดรบ่ายสามนะคะ ฮอดหมองงานกสิประมาณพุละ หาโมงพอดี <laughs> หาโมงพอดี เพราะตอนนี้โอ้หาโมงเหรอตัวนี้ ประมาณหาโมงครึ่งจะฮอดแล้วนะคะ ถนนกับ สองเลนตอนนี้เลี้ยวออกเลี้ยวเลี้ยวเข้ามาจากทางเส้นหลักนะคะ มาจากอุดรมาเส้นหลัก โอ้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  ทางก็ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็มีหลุมมีบ่อบ้างเป็นบางช่วงนะคะ เมื่อกี้เจเจหมูเลี้ยวเห็นวิวภูเขาอ่ะ เห็นวิวภูเขาอ่ะเจหมูมากหลายได้ค่ะเห็นภูเขาเลย มาจังหวัดเลยเขาเมืองแห่งทะเลภูเขาอยู่แล้วนะคะ สองข้างทางก็จะมีปลาอ้อยนะพี่น้องนี่ ปลาอ้อยปลามันนี่ปลาอ้อย นี่ค่ะ ปลาอ้อยนะคะ วิธีเขามากอ่ะมีมีเห็ดหน้าบางนะคะสองข้างทางส่วนมากจะเป็นปลาอ้อยหลาย เห็นอ้อยหลาย เจ๊หมูว่ามั่นใจมันนี่มันงานฟรีบ่น่าจะเป็นงานฟรี บ่เห็นเห็นอ่านในเม่นเห็นเม่นหนึ่งบอกว่า น่าจะเป็นงานฟรีว่าซั่น มานำกันหลายๆนะพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ นี่ โอ้น่ะภูเขาเห็นภูเขาเลยพี่น้อง เห็นภูเขาเนี่ยมันชื่นใจแท้แท้ <laughs> เห็นภูเขาว่าได้เลย เออ นี่ก็อ้อยนะคะปลาอ้อย เอามาจากอุดร เจโมออกจากอุดรมาตอนบ่ายสามนะพี่น้อง บ่ายสามกว่าสามสี่ห้าป้าเจโมขี่รถสองชั่วโมงค่ะ ขี่เหล่งขี่หัวอยู่ไม่ได้ขี่เร็ว <laughs> มาเรื่อยๆนะคะหกสิบแปดสิบแน่เป็นบางช่วง อืมอำเภอนาด้วง
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท หนองบัวลำภู สามศูนย์หนึ่งสอง
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย รถเจมูกับ ฟิล์มดำ ฟิล์มมันฟิล์มดำแห้งนะคะเบิ่งเลี้ยวเบิ่งคือจังมันมืดแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าข้างนอกมันทันได้มืด เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท หนองบัวลำภู สามศูนย์หนึ่งสอง
เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ชุมชนนะคะ
ขับต่อไปอีก ยี่สิบ กิโลเมตร
อีกยี่สิบกิโลเมตร อันนี้เราถึงบ้านอะไรบ้านนาแกอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวนะคะลัดไปเส้นนี้แล้วพี่น้อง เจหมูไม่ได้เข้าเมืองเลย ถ้าเข้าเมืองเลยน่ะจะอ้อม น่ะจะอ้อมไกลนะคะ จี พี เอส เพิ่นพามาทางนี้ ลัดชุมชนลัดหนีมานี่โอ้ภูเขาไหม นะคะ บรรยากาศ อู้เป็นตาหนาว ข้างนอกไหม แต่ว่าเจหมูเอาเสื้อแขนยาวมาหลายอยู่ตรงมื้อนี้ เห็นผู้ใหญ่ๆบ่แม่นว่าบ่หนาวเลยพี่น้อง ยังขี้หนาวอยู่ แต่ว่ายามร้อนก็ขี้ร้อนเด้อนะร้อน ยามร้อนก็เหี่ยแตกเหี่ยแตน ยามหนาวก็หนาวสั่นจะว่าเป็นจังใด นะคะบ้านนาแก ไปเรื่อยๆเนาะเฮา บ่ทันได้เบิ่ง ข่าวเบิ่งข่าวเลยทางพุ่นเป็นจังใดเนาะคนหลายคนนี่ไปก็บ่ทันได้ อัปเดตข่าวเลยค่ะขี่รถก็ตั้งหน้าตั้งตาขี่มาอย่างเดียว วันนี้มาคนเดียวเลยนะคะช้าเดียวมาเลย บ่รู้ว่ามีพี่น้องทาง เจ โอ พี่น้อง เจ โอ ทางเมืองเลยบ่รู้ว่ามีบ่เนาะพี่น้องเนาะ นั่น มีกับมาบอกกันเด้อพี่น้อง เจ โอ นะคะเจหมูนี่เป็นเจหมู เจ โอ ทู เจหมู เจ โอ ทู Official นะคะ วันนี้ก็มาตามให้กำลังใจครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ บ่ได้พ้อกันโดนค่ะพี่น้อง ไม่ได้เจอลำเพลินโชว์มาน่าจะเกือบสองอาทิตย์แล้ว ว่าเจหมูพอลำเพลินโชว์มันไปกรุงเทพนะคะ แล้วก็เจหมูก็ไปตาม วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะวงหนึ่ง เจหมูก็ตามมาตั้งแต่ผลงานบ้านอีหลานะคะไปไปงานบุญกฐินบ้านบ้านน้องอุ๋งอิง อืมก็ตามมาร้อยเอ็ดมา กาฬกาฬสินธุ์มานี่ ยังเกาะสารคาม เนี่ยค่ะแถวละแวกนี่เนาะ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสวงวงใหญ่เพิ่นก็ไปพุ่นล่ะค่ะโคราชแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นน่าจะหยุด วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่วันนี้วันที่เจ็ด เจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นหยุด เป็นวันเดินทางวันพักผ่อน ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชคอะเนี่ยแหละค่ะ อยู่อำเภอนาด้วงพี่น้อง อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะคะบ้านนาด้วง พบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ อยู่ใกล้อุดร กะ สิว่าใกล้กับบ่บ่ใกล้ปานใดดอกพี่น้อง ห่างจากอุดรกะนี่แหละพี่พี่น้องเจหมูขี่รถมาเรื่อยๆกะเกือบสองชั่วโมงนะคะ วันนี้ถึงบ้านหนองค้อ ตำบลนาแก ไปเรื่อยๆ ส่วนผู้ใดพี่น้องผู้ใดอยู่แถวนี้เด้อนี่หนองบัวลำพูกับบ่ไกลปานใดดอกพี่น้องเนาะเพราะนี่ก็เขตหน้าวังหนองบัวลำพูนี่ ไปเบิ่งไปให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์นำกันเนาะค่ะ ปเจหมูก็มาแต่อุดรคือกัน บ่ไกลปานใด ขันใจมันหลัก <laughs> ซ้ำแบบว่าร้อยโลร้อยกว่าโลนี่ก็พอไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ร้อยกว่าโลนะคะมานี่ก็บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกลปานใด ก็พอไปได้มาได้นะคะ มาให้กำลังใจ โอ้อะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจหมูเดินทางต่อก่อนนะคะเดี๋ยวฮอดหม่องฮอดบอนแล้วเดี๋ยวเจหมูสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ